คลิปนี้จะเป็นแรนดอมสำหรับคนที่เข้ามาเจอนะคะ มีคน อยากหันหน้ามาคุยดีๆกับคุณเอามาดูเป็นยังไงบ้างนะคะ ทะเลาะกันเหรอ หรือขุ่นเคืองอะไรกันหรือเปล่านะคะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ยังอยู่ด้วยกันแต่แบบตอนนี้มีเรื่องไม่เข้าใจกัน หรือทะเลาะกัน หรือไม่งั้นก็คือห่างเหินไปแต่ยังไม่ได้คุย ยังไม่ได้เคลียร์ มีความขัดแย้ง มีความแตกร้าวนะคะ ตอนนั้นตอนที่ห่างมันมีความกรุ่นกรุ่น ทั้งคุณและเขาต่างก็กรุ่นกรุ่นในใจกันทั้งคู่เนาะ แล้วก็แบบ หายก่อน แยกย้ายกันก่อน แต่ตอนเนี้ยเหมือนเขารู้สึกแบบอยากหันหน้ากลับมาคุยดีๆกับคุณนะคะ อะไรที่ผิดใจกัน อะไรที่ขุ่นข้องหมองใจกัน กลับมาคุยกันดีๆ กลับมาเคลียร์ กลับมาทำความเข้าใจกันได้ไหม เพราะจริงๆอะ ตอนที่คุณกับเขาอะค่ะ มีช่วงเวลาได้คุยกันดีๆ หรืออยู่ด้วยกันดีๆอะ มันก็เป็นช่วงเวลาที่ดีเหมือนกันนะ เป็นช่วงเวลาที่แสนพิเศษนะคะ ตอนเนี้ยไอ้ช่วงเวลาที่แสนพิเศษเหล่านั้นน่ะ มันมีการที่แบบ ทำงานในความคิดของเขาหนักมากนะคะ จริงๆก่อนหน้าเนี้ยเขาก็น่าจะขุ่นเคืองคุณอยู่เหมือนกันแหละ ก็คงไม่ได้ต่าง กับที่คุณขุ่นเคืองเขาใช่ไหม แต่ตอนนี้พอแบบมันมีความสงบ มันมีความร่มเย็นในใจแล้วอะค่ะ เหมือนอาจจะคิดได้ว่าเฮ้ย จริงๆตอนที่อยู่ด้วยกันมันก็ดีนะ เฮ้ย เรามาปรับความเข้าใจกันไหม เรามาหันหน้าคุยกันหน่อยดีไหมเนาะ เพราะตอนที่เคยมีวันดีๆร่วมกันน่ะ คุณก็ดูแลเขาดี อาจจะเป็นใน ทั้ง ร่างกายและจิตใจหรือในเรื่องของความรู้สึกต่างๆ ตอนนี้ถ้าห่างเหินแล้วมันไม่ได้มีบทสนทนาเนี่ยค่ะ เขาเองก็สนใจนะชีวิตของคุณเนี่ยตอนนี้เป็นเช่นไร คุณดูแลตัวเองดีไหม คุณสบายดีหรือเปล่า ทำงานหนักไหมนะคะ แต่ตอนนี้ถ้าเขาได้มองคุณ ถ้าเกิดว่า เขาเห็นโซเชียลคุณ คุณอาจจะดูแลตัวเองได้ดีก็ได้ค่ะ มันมีความที่เขาแบบ เธอยังสบายดีเนาะ เห็นแล้วก็รู้สึกดีด้วย แต่เขาก็อยากจะมา เป็นส่วนหนึ่งนะคะ ที่ได้อยู่ใกล้คุณ ได้ดูแลซึ่งกันและกัน ก่อนหน้านี้มีใครบางคนค่อนข้าง เอาแต่ใจในความสัมพันธ์ พยายามแบบ ทุกอย่างต้องเป็นไปตามใจฉัน ที่ฉันสั่งการ ที่ฉันอยากให้เป็น พยายามควบคุม พยายาม control อาจจะเป็นเขาหรือคุณนะคะ แล้ว ทีเนี้ยไม่รู้ด้วยเหตุอะไรก็ตามที่มันทำให้สะดุดนะคะ ต่างคนก็ แยกย้ายกันมา หายไปจัดการชีวิตอะไรก่อน ไปเป็นเจ้าของชีวิตของตัวเองก่อนนะคะ คือมันมีใครบางคนที่ หนึ่งนะหนึ่ง อาจจะมีใครบางคนที่อยากเข้าไปในชีวิตของอีกฝ่าย จนบางทีไปล้ำเส้นไปจัดแจงเรื่องราว ของกันและกัน จนมันมีการความรู้สึกที่มันอึดอัด หรือสองอีกอันหนึ่งก็คือว่า มันมีใครบางคนที่ ชอบทำตามใจตัวเองนะคะ เอาชีวิตหรือเอาความคิดของตัวเองเป็นที่ตั้ง จนละเลยไม่สนใจว่าอีกฝ่าย จะรู้สึกยังไง ทีนี้มันก็เลยไปกันไม่ได้ มันก็เลยมีความไม่เข้าใจกัน มันก็เลยอยู่ในจุดที่มันต้อง แตกหักเสียหายร้าวราน ทีนี้พอในจุดที่ แยกย้ายไปใช้ชีวิตของตัวเอง ไม่ได้มีใครมาวุ่นวายกับชีวิตกันและกันละ กลับรู้สึกว่าเฮ้ย มันเหงาแฮะ คือตอนนั้นมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นเพียงแต่ว่าเราแค่ขาดความเข้าใจซึ่งกันและกัน เนี่ยค่ะ มันเลยมีความรู้สึกว่างั้น เราสองคนเนี่ยลองวางอัตตาของตัวเองเป็นที่ตั้งกันก่อนไหมนะคะ เอาตัว ตน ตัวเธอของเธอตัวฉันของฉันอะไรเงี้ย วางก่อน แล้วหันหน้ากลับมาคุยกัน เพราะจริงๆอ่ะ ไม่รู้สิความสัมพันธ์เนี้ยตอนแบบมันอยู่ในจุดที่แบบอยู่ๆบทจะดีก็ดีดีบทจะพังหรือเปลี่ยนแปลงมันก็เกิดขึ้นมาแบบ กระทันหันไม่ทันตั้งตัวหรือเปล่าไม่แน่ใจทั้งที่ใจของทั้งสองคนน่ะมันก็ยังไม่ได้ห่างหายไปจากกันมันยังไม่ได้มีการเปลี่ยนใจไปจากกันเลย ตอนนี้ถ้าหากมีอะไรที่จะทำให้สามารถเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์นี้ได้อะ เขาก็อยากทำนะ หรือมันต้องมีการหันหน้ากลับมาคุยกันละเพื่อเปลี่ยนแปลงทิศทางความสัมพันธ์เนี่ยให้ไปในทิศทางที่ดีขึ้นเนาะ กลับมาเขียนเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นี้ใหม่นะคะ ยังมีความปรารถนาที่อยากจะให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ย มันไปได้สวยมันเป็นจริงขึ้นมาได้มันประสบความสำเร็จขึ้นมาได้นะคะและถ้าไม่ได้เจอกันสักพักแล้วเนี่ยเขายังมีความ หวังว่า อยากได้เจอคุณอีกสักครั้งด้วยนะคะมีการแบบ แอบหวังแอบลึกๆแอบร้องขอว่า ขอให้มีอะไรก็ตามดลจิตดลใจให้คุณกับเขาอะค่ะได้กลับ มาเจอกันได้หันหน้ากลับมาคุยกันอีกด้วยเนาะ แต่เขาก็กลัวค่ะนะคะ ไม่รู้ว่าเขายังจะคงมีหวังไหม หรือคุณจะหลุดลอยไปจากเขาแล้วนะคะคุณย้ายจิตย้ายใจคุณโบยบินไปที่อื่นอย่างเป็นอิสระนะคะ ไปมีความหวังครั้งใหม่ กับชีวิตโดยที่ไม่จำเป็นต้องมีเขาแล้วหรือเปล่าเนาะ ก่อนหน้านี้ใครบางคนอาจจะให้ความสำคัญกับสิ่งอื่นๆในชีวิต มีตัวเลือกมากมายในชีวิต ตัวเลือกที่ว่าอาจจะไม่ได้เป็นแค่บุคคล งานการเพื่อนฝูง สังคม คนรอบข้าง หรืออาจจะตัวเลือกอื่นๆ แต่เขาลืมว่าคุณอยู่ตรงนั้น คือให้สิ่งอื่นสำคัญหมดเลยอะยกเว้นคุณนะคะบางเคสอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะคะ จนคุณรู้สึกว่า อ้าว แล้วฉันไม่ได้อยู่ในชีวิตเธอหรอ งั้นฉันก็ไปเลือก ฉันก็มีทางเลือกของฉันเหมือนกันนี่ ฉันไม่ได้ต้องรอให้เธอมาเลือกฉันนะคะ ทีนี้คุณก็อาจจะไปใช้ชีวิตของคุณ ไปเลือกชีวิตของคุณ ไปทำนู่นทำนี่นะคะ ตอนนี้คุณอาจจะมี option อะไรเข้ามาในชีวิตเยอะมากมาย อาจจะเป็นโอกาสความสัมพันธ์ หรือโอกาสทางการงานอะไรก็ได้นะคะ ตอนนี้ ซึ่งมันมีการที่เขาแอบมองอยู่เหมือนกันนะว่า คุณกับเขาเนี่ยยังจะหันหน้ากลับมาคุยกันได้ไหม คุณยังอยากจะเลือกเขาไหม หรืออย่างน้อยที่สุดอะหันหน้ากลับมาคุยกันก็ยังดีนะคะ หรือเลือกที่จะไม่มีเขาแล้วจริงๆเนาะอีกอันหนึ่งนะคะ ตอนนั้นน่ะที่มันมีสิ่งอื่นที่เขาไปสนใจมากกว่าคุณ คุณก็อดไม่ได้หรอกที่จะแบบเกิดอารมณ์ ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์น้อยเนื้อต่ำใจ อารมณ์โกรธ อารมณ์อะไรก็ตามแต่นะคะ จนมันมีประเด็นเหมือนกันที่ทำให้ความสัมพันธ์มันต้องสะดุดก็อยู่ด้วยเรารู้สึกไม่ปลอดภัยไง ไม่รู้ว่าฉันอยู่ตรงไหนในชีวิตเธอหรือเปล่า ใช่ไหมคะถ้าอยู่ไกลกันเนาะเขาก็อยากจะเดินทางนะคะ มาพบมาเจอ <coughs> ขอโทษค่ะมาพบมาเจอคุณ หรืออยากจะรู้ว่าเราสองคนเนี่ยยังเดินทางไปด้วยกันได้ไหมเนาะ <coughs> ขอโทษค่ะเสียงแห้งอ่ะ Distance and time never keep us apart ถึงแม้จะไกลกันนะคะ แต่ว่าไม่เคยทำให้ความรู้สึกที่มีให้เนี่ยมันจางหายไปเลยนะคะ ต่อให้ไกล ต่อให้เวลามันผ่านไปนานเท่าไหร่เนาะ I can't accept the truth that I'm a troublemaker. เขาก็ยอมรับไม่ได้หรอกว่าจริงๆอ่ะ เขาก็คือคนที่สร้างปัญหาในความสัมพันธ์ อาจจะไม่ใช่เพราะคุณ แต่เป็นที่เขา เขาก็รู้ซึ่งเขาก็ไม่สามารถปฏิเสธตรงนี้ได้นะคะ No one can replace you. คุณพิเศษกับเขามากนะ จริงๆก็ไม่ได้มีใครมาแทนที่ได้ง่ายๆ แล้วก็ I so much wanna be with you. เขาอยากจะมาอยู่ใกล้ๆคุณมากๆเลยนะคะ ก็เป็นแรนดอมเนาะ ไม่รู้เรื่องราวของใครกัน หากอยากได้เป็นเรื่องราวของตัวเอง ทักเข้ามาได้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ